เลือกซื้ออาหารอย่างไรให้ปลอดภัยต่อสุขภาพ
นี่ลูก หนูอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
เอ ยังคิดไม่ออกเลยค่ะแม่
งั้นพรุ่งนี้เราไปเลือกซื้ออาหารที่ตลาดกันไหมลูก
ได้เลยค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะเด็กๆ เช้านี้ทานข้าวกับอะไรกันบ้างคะ
ข้าวไข่เจียวค่ะคุณครู
ข้าวผัดค่ะ คุณครูคะ วันพรุ่งนี้คุณแม่จะพาไปตลาดเพื่อเลือกซื้อของไว้ทำกับข้าว เราจะรู้ได้ยังไงว่าของที่ขายในตลาดสดใหม่และปลอดภัยคะ
นักเรียนคะ วันนี้เรามารู้จักวิธีการเลือกซื้อของในตลาดที่สดใหม่และปลอดภัยกันนะคะ การเลือกซื้อผักสดและผลไม้ ควรจะเลือกดูที่สะอาด สดใหม่ ไม่มีคราบดินหรือคราบขาว ไม่มีเชื้อราหรือไข่พยาธิ ไม่มีกลิ่นฉุนผิดปกติ และควรเลือกซื้อผักที่มีรูพรุน มีรอยกัดแทะของหนอนหรือแมลงอยู่บ้าง เพื่อให้มั่นใจว่าผักเหล่านั้นปลอดสารพิษจริงๆค่ะ วิธีการเลือกปลาสด ทั้งปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็ม เราจะต้องเลือกเหงือกที่มีสีแดงสด ตานูนใสฝังแน่น ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า ผิวหรือเกล็ดปลาเป็นมันนะคะ สำหรับการเลือกซื้อเนื้อหมู ควรเลือกเนื้อหมูที่มีสีชมพู มันสีขาว หนังเกลี้ยงและขาว ถ้าเป็นหมูแช่เย็นค้างคืน เนื้อจะมีสีซีดสำหรับหมูสามชั้น ควรเลือกที่มีมันบาง มีเนื้อหลายชั้น หนังขาว ไม่มีพังผืดนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู คุณแม่ทางนี้ค่ะมีปลาเยอะแยะเลย
หนูเลือกเลยค่ะลูก
เอ ปลาตัวไหนดีนะ แม่คะผักน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
ลูกจะรู้ได้ยังไงคะ ว่าผักแบบไหนคือผักที่ปลอดสารพิษ
ดูไม่ยากเลยค่ะแม่ คุณครูเคยบอกว่าผักที่ปลอดสารพิษจะต้องมีรูพรุน มีรอยกัดแทะของหนอนแมลงอยู่บ้าง นี่ไงได้แล้ว คุณแม่คะส้มเขียวหวานกับเงาะน่ากินจังเลยค่ะ
หนูเลือกเลยค่ะลูก ส้มเขียวหวานควรเลือกที่มีเปลือกบาง มีสีเขียวเหลือง ส่วนเงาะนะคะ หนูควรเลือกเงาะที่มีเปลือกและขนสีสด ไม่แห้งดำนะคะลูก ถ้าหนูจะเลือกผลไม้อย่างอื่น เช่น สับปะรด ควรเลือกที่มีตาใหญ่ เปลือกสีเขียวอมเหลือง และมังคุดควรเลือกที่มีขนาดเล็ก ผิวเรียบ เปลือกนิ่มไม่แข็งมากนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันล้างผักและผลไม้กันนะลูก วิธีการล้างจะมีอยู่ 3 วิธี วิธีแรก ล้างน้ำไหล แช่น้ำนาน 15 นาที หลังจากนั้นเปิดน้ำไหลแรงพอประมาณ คลี่ใบผักผลไม้ ถูไปมาประมาณ 2 นาที ช่วยลดสารเคมีตกค้างได้ 25-63% เลยนะลูก วิธีที่ 2 นำเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดา แช่ไว้นานประมาณ 15 นาที หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาด ช่วยลดสารเคมีตกค้างได้ 90-95% เลยนะ ส่วนวิธีที่ 3 ใช้น้ำส้มสายชู ผสมกับน้ำเปล่า แช่นานประมาณ 15 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ช่วยลดสารเคมีตกค้างได้ 60-84% เลยนะลูก
แล้วปลาล่ะคะแม่เราต้องล้างยังไงคะ
เราแค่บีบน้ำมะนาวลงไปในน้ำที่ใช้ล้างปลา ก็จะช่วยลดกลิ่นเหม็นคาว แถมยังทำให้ปลาของเรามีเนื้อขาวขึ้นอีกด้วยนะ
แล้ววันนี้คุณแม่จะเอาปลาไปทำเมนูอะไรคะ
อ๋อ วันนี้เราจะมาทำเมนูปลานึ่งกันนะลูก และทุกครั้งที่เราใช้เครื่องปรุงเสร็จ เราควรปิดฝาเครื่องปรุงให้สนิท สำหรับเครื่องปรุงในบ้านของเรานี้ แม่เลือกซื้อที่มีเครื่องหมายมาตรฐานอย.มีชื่อและสถานที่ตั้ง สถานที่ผลิต วันเวลาที่ผลิต วันหมดอายุ เพื่อทุกคนในบ้านของเราจะได้รับประทานอาหารที่อร่อยและปลอดภัยกันไงลูก
มาทำแบบทดสอบเพื่อรับเกียรติบัตรออนไลน์กันด้วยนะคะ มาทำแบบทดสอบเพื่อรับเกียรติบัตรออน